ยินดีต้อนรับสู่ช่วงสตีลสปอร์ตครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับแมตช์หลังเกมครับที่ไทยแข่งกับเวียดนามที่เราเพิ่งไปชนะเวียดนามมา2-1ครับตามที่ผมได้พรีวิวสกอร์ไว้แล้วก็ไทยครับหลังจากที่แข่งกับเวียดนามในกรุงฮานอยเนี่ยไทยเราก็สามารถชนะเวียดนามได้2-1ครับแล้วก็มาดูแผนของทีมชาติไทยระหว่างการแข่งครับแผน11ตัวจริงที่เราแข่งขันกับเวียดนามในคืนที่ผ่านมาก็คือแผนที่เราใช้ก็คือแผน 4-1-4-1 ครับมีปฏิวัติคำไหมเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นศาสลักครับก็แบ็กทางฝั่งซ้ายครับเซนเตอร์ทางฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์ทางฝั่งซ้ายเป็นโจนาธานเข็มดีครับแล้วก็เซนเตอร์ทางฝั่งขวาเป็นอิลฟานดอลลอครับแล้วก็แบ็กขวาครับคือนิโคลัสมิเคลสันกองกลางตัวรับเป็นวิลเลียมเวเดเชอร์ครับแล้วก็กองกลางครับมีวรชิตครับแล้วก็กรวิทย์ทัศาแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาครับแล้วก็สุวรรณเหมือนตากองหน้าตัวเป้าคนเดียวคือกองหน้าตัวเป้ามีคนเดียวครับคือแพทริกกูตับสันครับแล้วก็แพทริกกูตับสันก็ยิงประตูให้ทีมชาติไทยได้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูครับว่าใครยิงนาทีที่เท่าไหร่นะครับเป็นการพูดถึงรายละเอียดในแมตช์นี้ครับว่าใครยิงตัวที่เท่าไหร่ก็ใครขึ้นนำก่อนนะครับเริ่มเกมมาก็ต่างคนก็ต่างบุกใส่กันครับแล้วก็ต่อมาครับทีมชาติไทยก็มาเสียฟาวครับเสียฟาวให้กับทีมชาติเวียดนามก็ทีมชาติเวียดนามก็ได้ยิงฟรีคิกครับเล่นเร็วครับทีมชาติไทยยังไม่ทันได้ตั้งตัวเท่าไหร่ครับทีมชาติไทยยังกลับไปในพื้นที่สุดท้ายไม่ดีแล้วก็โจนาธานกับดอลลาร์เนี่ยก็ยังประกบตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่ทำให้เวียดนามเนี่ยหลุดเข้าไปยิงครับแล้วก็เหงียนก๊อกไห่ครับเหงียนงอกไห่ก็เปิดบอลครับเปิดบอลยาวขึ้นมาให้เหงียนเตียนลินยิงประตูเข้าไปในนาทีที่ 22 นะทำให้ทีมชาติไทยโดนเหงียนเทียนลินเนี่ยยิงขึ้นนำไป 1-0 เวียดนามหลังเวียดนามนำไทยก่อน 1-0 ครับแล้วก็เป็นการส่งบอลจากเหงียนก๊อกไห่กับส่งบอลยาวมาให้เหงียนเตียนลินยิงเข้าไปครับเวียดนามนำไทย 1-0 แล้วก็นาทีที่ 26 ครับทีมชาติไทยก็ได้ฟรีคิกนะครับก่อนเป็นวรชิตเนี่ยที่รับหน้าที่เปิดบอลเข้าไปแล้วก็แพทริกคูตับสันมงชงให้สุพนัทเหมือนตาได้มงโล่งๆจอประตูครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยตีเสมอไปเป็นประตูที่1นะประตูที่1เสมอไป 1-1 ครับไทยยิงตีเสมอเวียดนามได้ 1-1 แล้วก็มีการทำชิงระหว่างแพทริกคูตับสันกับสุพนัทเหมือนตาแล้วก็วรชิตครับเปิดบอลยาวเข้าไปนะครับคูตับสันมงชงไปให้เอกนิษฐ์ปัญญาคูตับสันมงชงไปให้สุพนัทเหมือนตาได้มงเข้าไปจอประตูครับทำให้ทีมชาติไทยตีเสมอเวียดนามได้เป็น 1-1 ครับแล้วก็ต่อมาในนาทีที่ 40 ครับแพทริกคูตับสันได้หลุดบอลได้พาบอลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่จะได้ยิงโล่งๆไปติดเซฟฟิลิปเงียนครับแต่บอลก็ยังมาเข้าทางทำให้แพทริกคูตับสันเนี่ยซ้ำเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ของทีมชาติไทยให้ขึ้นนำเวียดนามเป็น2-1นะครับจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรกันได้ครับต่างฝ่ายต่างบุกกันไปบุกกันมาแต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะเล่น smooth กว่าเวียดนามถึงแม้เราจะเล่นเกมรับเยอะไปหน่อยครับว่าเราไปเล่นกับเวียดนามก็เป็นการลองแทคติกด้วยแต่ว่าเราสามารถยิงขึ้นนำเวียดนามก่อนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับนี่คือครับ90 นาทีที่ทีมชาติไทยเล่นกับเวียดนามเราทำได้ดีกว่าเวียดนามครับแล้วก็ประตูที่1เนี่ยมาจากเหงียนเตียนลินครับยิงเข้าไปในนาทีที่ 22 นะครับเหงียนเทียนลินเนี่ยยิงขึ้นนำทีมชาติไทยในนาทีที่ 22 แล้วก็ทีมชาติไทยเนี่ยก็มาตีเสมอได้ในนาทีที่ 26 ครับ แล้วก็ต่อมาในนาทีที่ 40 แพทริกกุสตัสสันก็มายิงขึ้นนำให้ไทยนำเวียดนามเป็น 2-1 ครับสุพนัทเหมือนตายิงตีเสมอ 1-1 ครับนี่คือบทสรุปของทีมชาติไทยที่ชนะเวียดนามในบ้านเวียดนามมาครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ